สวัสดีครับพี่น้องชาว PES Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้อง PES Mobile เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการดูท่าดีใจนะครับ แล้วก็ลากท่าดีใจนั่นเองนะครับ ก็มีคนขอมาเยอะมากนะครับ ว่ามีวิธีการดูยังไงนะครับ วิธีการลากท่าดีใจไปมุมนั้นมุมนี้ยังไงนะครับ ผมก็จะพูดจบในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ โอเค ไปดูวิธีแรกกันครับ ไปกันเลย มาดูวิธีแรกนะครับ คือการกดปุ่ม Go Celebration นะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ กดไปครับปุ่ม Go Celebration นะครับ ตามลูกศรเมื่อกี้นะ มาดูท่าดีใจโรนัลโญ่ครับ <laughs> ดูสเต็ป ตึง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 ปิ้ว <laughs> โอ้โหโคตรฮาโคตรชอบนะครับท่าดีใจโรนัลโญ่มาดูเมสซี่บ้างครับ เมสซี่ลูกนี้ปั่นโค้งโค้งโอเค ดูท่าดีใจของเมสซี่ครับ อันนี้ไอคอน103นะ นี่ครับ กดปุ่ม Go Celebration นะครับ ตามลูกศรเมื่อกี้นะ ดูครับ ดูท่านี้ โอ้โห เป็นท่าดีใจของเมสซี่103นะครับ <laughs> มาเห็นไหมครับ <laughs> อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ <laughs> โอ้โหโคตรฮาเป็นสีสันนะครับจะไปดราม่านะ การดูท่าดีใจนะ ดูวิธีการลากครับ การลากท่าดีใจอ่ะ ผมจะลากไปกลางสนามก่อนครับ ดูตามลูกศรเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าลากตรงพื้นที่ว่างนะครับ เห็นไหมครับเขาก็มันจะ ไปตามที่เราลากไปนะครับ นะครับ ตามลูกศรนะครับดูอีกลูกนี้ มา ยิงดิเนเน่ ยิงลูกนี้ ไปครับลากไปมุมธงครับเห็นไหมครับ มันก็จะ วิ่งไปตรงที่เราลากไปนะครับ เราอยากให้นักเตะลากไปตรงไหนก็ไม่ใช่ อยากให้นักเตะวิ่งไปตรงไหนก็ลากไปตรงนั้นนะครับนี่ครับ มันก็จะไม่ดีใจที่มุมธงตรงนี้นะ <laughs> อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ บางคนไม่รู้เลยนะครับ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ของบางคนนะดูเรนโยครับ ดูผมจะให้ดูเรนโยมาดีใจตรงที่หน้าประตูตรงนี้ครับ นี่ไงมันล้มเลย <laughs> ล้มตรงหน้าประตูเลยนะครับ ดู เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหายใจไม่ออก เดี๋ยวพี่เยินหายใจไม่ออก <laughs> นี่ครับ โอเค ดูอีกทีครับ หลักการง่ายๆก็คืออยากให้นักเตะ วิ่งไปดีใจตรงไหนให้ลากไปตรงนั้นนะครับ ดูไปหลังประตู ชนประตูไปเลยครับ นี่ <laughs> อันนี้ผมลากเข้าประตูนะครับ แต่นักเตะมันก็จะวิ่งออกมาอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ท่าปีกนกเฮ้ยขอเสียงหน่อย <laughs> โคตรเท่ท่าดีใจดูดินโยครับ ดูอีกทีครับ ตรงนี้ผมจะให้ นักเตะหมุนนะครับหมุนหน้ากรอบเขตโทษนะ นี่นะครับนักเตะก็จะหมุนวิ่งรอบหน้ากรอบเขตโทษแบบนี้ครับ <laughs> โอ้ อันนี้เอาฮานะบางคนดราม่านะครับว่าดูท่าดีใจไม่ต้องไปซีเรียสครับเขาทำให้ดูนะครับ ให้เขาดูไปเถอะครับ <laughs> มันเป็นสีสันนะครับสีสันของเกมนะมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ปั่นโค้งๆ นี่ เห็นครับหมุนครับหมุนวิ่งวนไปครับ นี่ ผมทำให้มันวนไปนะครับเห็นไหมครับ นักเตะก็จะมาดีใจที่หน้าประตูตรงนี้นะ <laughs> โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการดูท่าดีใจนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว PES Mobile ทุกคนนะครับบางคนก็อาจจะไม่รู้แล้วว่าการดูท่าดีใจหรือการลากท่าดีใจมันทำยังไงนะครับโอเคนะครับถ้าใครหลงเข้ามาดูก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง PES Mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ